เออ
เออพี่อะไรทีมอะไรนะ ชื่อทีมว่าอะไรนะ
อีกทีนึงอีกทีนึง
สิ
อะไร
อะไรวะ
ประจวบประจวบคอนเน็คชั่น เอฟ ซี ยูไนเต็ด
สิสว
เอ้ยไม่เอาเพื่อน
เอาไม่เอาอ่ะเอาทำไมเพื่อน
ไม่เอาไม่เอา
ชื่อก็ไม่ดีแล้วอะ
เอาประจวบคอนเน็คชั่น
แม็กจิมอาร์มขิม
เอ้ย
โอ้
โห แปลก
เฮ้ย
เชี่ยทีมรู้เขาโหจังวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั้นงั้นแม็กนั้นงั้น
อ๋อไม่ใช่กูดูผิดกูดูว่าฝั่งซ้ายทีมนู้น
กูยิงไอ้คนเหี้ยที่เล่นแมนยูมา
เฮ้ย
ไอ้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 เหี้ยมาเล่นสามคนไอ้คุย
เอ้ย
เฮ้ยไม่ได้ก็ชื่อไงนะ
ไอ้เหี้ยมันต้องสิงกัน
ได้เปิดมงดีกว่ามึงรอเลยสามสอง
พร้อมที่จะเริ่ม
อยู่โยนเหี้ยอะไรอะอะไรของมึงไอ้เต้ย
ใครโยนแล้วกลัว
อันแน่ อันแน่อันแน่อันแน่
เนี่ยสามคนมันลำบาก
อ้าวเหี้ยแล้ว
เจม
ได้เพื่อน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
สวย
เฮ้ยกูส่งเหรอกูงงว่ะ เฮ้ยกูงง
เฮ้ยดูชื่อดูชื่อเฮียกูงงว่ะ
คู่แข่งเสีย
ดูดูดูไอ้เต้ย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 ดูกูดูหลังเองดูไว้ข้างบนข้างบน กูเคลียร์
โทษเลยเหี้ย
เพื่อนล่าง
เคลียร์ด้วยจังไร
ไอ้เหี้ยอาบล่างไอ้สัตว์ไม่เห็นเหรอไอ้เหี้ยล่างไม่เป็นโล
โทษโทษโทษ
ส่งมา
โอ้ยช้ายังวะ
กูกูบอลเนี่ยกูบอลเนี่ย
ไอ้ ล่างมี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรถแรง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กดอะไรเนี่ยอาร์ม
ไม่ไม่กูเกิดกับเข้าประตูเลย
เหี้ยมันช้ายังวะ
เหี้ยมึงอะไรวิ่งช้าไอ้สัตว์มึงกดให้มันเร็วๆดิเหี้ยมงกรมงกร
ไอ้พวกมึง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยใครใครใครส่งวะ
ไอ้เหี้ยอาร์มไอ้สัตว์ส่งเหี้ยไอ้กูวิ่งช่องแล้วกูวิ่งช่องแล้ว
ขโมยนะขโมยเนี่ยอ้าไม่อ้า
เปล่า
เปล่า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 
พูดไหว
คนวุ่นวาย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอาร์มทำอะไรอีกแล้วอะ
จาน เหี้ยไอ้ออกมา มึงดูดูยาไหม
ไม่มึงรีบส่งดิมึงจะ ยื้อคุยแล้วก็ไม่รู้
ชาวคันเซโล
อ่ะอ่ะกูเล่น
เป็นการเล่น
อย่าเสียบอย่าเสียบใครเสียบวะเมื่อกี้
เฮ้ย ก็ไอ้อาร์มไหนแอนติดอะหมายเม็ดอะหมายเม็ดอะ
จึงฮัก
เฮ้ย
เฮียคนจริงเปล่าคนจริงเปล่า
ใครมาเป็นเน็ตลงไปเล่นเกมวะ
ล้วนเลยครับ สมราคาจริงๆประตูขึ้นนำ
ไปเวกเนสยิงไอ้จัด
เฮียเป็นไงอาร์มไม่ใช่แค่มองตากูบอกแล้วกูบอกแล้ว
เฮ้ยเอาอะไรอะไรเฮ้ย
เออไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างในนะ
ขึ้นมาดิ
ข้างในนะ
ไอ้แม็กขึ้นมา
ขึ้นมาแม็ก
โอเค
มงมง
เอาโดนกูดิสวยสวย
เปิดเบา
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยดีไอกูไปแล้วซัด
เฮ้ยเฮ้ย
อาร์มอาร์มเห็นป่ะอาร์มเห็นป่ะ
ดูไว้ข้างล่างอะดูไว้
อาร์มเคนอาร์มเคนอาร์มให้เคน
ได้โยนยาว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮียสวยแล้ว
บนมี บนมี
ล่างแล้ว
เหี้ยตัวกูไหนเนี่ย
ยูเซบิโอ
เอ้ยล่างนะล่างนะแสงช่องล่างนะ
โรนัลโด
นี่ไง นี่ไงสวย
เต้ย
ไอ้เหี้ยอาร์มทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อาร์มทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยอาร์ม
ส่งก่อนส่งก่อนไอ้เหี้ยส่งก่อน
เออไอ้เหี้ยกว่าจะส่งได้รอเป็นผีไอ้ควาย
ไปแล้วกูกดมั่ว
ไอ้เหี้ยแม่งด้วย
ไอ้ยูไม่ขบอลวะ
กูได้เพื่อนกูได้กูได้อยู่กูได้อยู่
ไอ้อาร์มออกบอลไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้อาร์ม
โยนมาโยนมาบนใครก็ได้ บูม
เออโทษโทษ
ไอ้พวกมันกลางก็ได้
ไปแย่งบอลทีมกูหา
ยูโคตรมั่วกูบอกเลยมั่วสัตว์อ่ะ
เฮ้ย
กูวิ่งไปไหนวะ
ขาเดียว
ไม่เหี้ย
ไม่ล้ำไม่ล้ำ
ล้ำไอ้เหี้ย
ไม่บอกล้ำบอกล้ำใครบอกไม่ล้ำเฮ้ย
มึงแหละไอ้ควาย
เพื่อนกูชอบไอ้เหี้ย
จะได้เห็นกันมันเป็นการล้ำ
เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยอาร์มส่งส่งโคตรเสี่ยง
เกมทำลายมิตรภาพไอ้เหี้ยอุ้ยโอ้โหโดนบังปะโทษเลยเหี้ย
ใครเหี้ย
ใครเตะใครเตะ
เหี้ยอะไรสัตว์
จริงแม่ง
ทำเหี้ยอะไรเด้อ
เอ้ยกูงงชื่อดิ
เออ
จิม
โอเคอ่ะแม็กเพื่อนล่าง
ล่างนะ
อาคันจี้
โอเค
เว้ยเหี้ยเกือบโดนเดี๋ยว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 
ไอ้ได้เวลาว่าไอ้
กรรมการไม่รับวะเหี้ย
เออเหี้ยกรรมการไม่เรียกบอลกูสัตว์ กรรมการเรียกบอลกูไอ้เหี้ย
มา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 ตรงนี้ตรงนี้
กับเฮ้ย
สวยเพื่อน
กูได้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 กูตึงกูตึงกูตึง
ไอ้ควาย ไอ้ มึงจะสไลด์ทำหอกอะไรวะ
อาร์มรับ
ก็รู้สไลด์
อาร์มอาร์มแข็งเลย
วุ่นวายชิบหายเลยก็เอา
เฮ้ยกลับไอ้กูได้กูได้ชิวชิวชิวอาร์มหนึ่งสองกูเพื่อน
สวย
ข้างในเพื่อน
แล้วกูยิง
ไอ้เหี้ยกลับมึงส่งมึงเหี้ยอะไรเนี่ย
แม็กสวยแม็ก
สวยสวยเพื่อนแทงมือเว้ยเหี้ยหนึ่งสองเว้ยหนึ่งสองเว้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ทำเหี้ยเลย
เฮ้ยช่วยช่วยทุกคน
เหี้ยโคตรฟันนายสัตว์สวยสวยเพื่อนกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งแล้วนะ
ไอ้อามึงทำอะไร
เหี้ยเหี้ย
เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูวิ่งหลอกไอ้เหี้ยกูวิ่งหลอก
เลย
ไอ้อาร์มอาร์ม
แล้ว
แทงแล้วเพื่อน
เฮ้ย
คุมประตูได้บอกว่าอยากคุมประตู ไอ้เหี้ยกูอยากเล่นฟีฟ่ายี่ห้าเลยคุมประตูเนี่ย เห็นประตูเล่น
เฮ้ยเฮียอะไรนะไปกระจุกกันกูงงว่ะโทษ
อีโก้อีทอีโก้อีทอีโก้อีท
อีโก้แดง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 
น้อง
เพื่อน
เหี้ย
เพื่อน
แม็กแม็ก
อาร์มข้างในอาร์ม
จิม
โอ้พ่อมึง
เฮ้ยกูต้องเปิดเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยถ้าเปิดน่าจะมีลุ้นปะ
โทษโทษโทษกูกดแทงไง
เปิดแล้วเอาจิมเปิด
อีโก้แดง
เรียบร้อย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ตามไปเพื่อนตามไป
ยกบอลได้ถูกจังหวะ
นี่ไง
สวย
สวยสวยสวย
จิมจิม
โอเค
ข้างหลังเจอกันข้างหลังเจอกันวอร์มไม่เห็นนะเมื่อกี้ เอาไม่เอาไม่เอาไม่ฟังกูฟังกูกูเป็นโค้ชฟังกูฟังกูเตอร์
โอ๊ตแบบมึงกูไม่อยากมีเหี้ย
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มครึ่งหลัง
ค่อยๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบ้ารอครึ่งสนาม ตาม
เฮ้ยกูผิด
นี่
กูผิดกูผิด
เบนเดีย
นี่ไง
ไอ้อาร์มจับบอล
เหี้ยต้องยัดตัวไอ้เหี้ย
ไอ้ยามบอลเฉย
มึงไล่เพจคนเดียวมึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ย
จะมีห้อยข้างหน้าตัวนึงอ่ะเห็นปะ
เฮ้ยเพื่อนโทษ
สวย
โอ้
อุ้ยจริงเลยว่ะสวยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เฮ้ย
มาดินี่วิ่งไม่ไหวเลย
เฮีย
เรียบร้อย
เดี๋ยวไป
อุ้ยกูมองลงพื้นทำไมวะ
ไอ้สวย
เต้ยเอ้ย
กูกดส่ง
อามไอ้เหี้ยมึงส่ง
โอ้ยช้าจังวะ
ไปอย่างนั้น
บอลดิไอ้เหี้ย
ไอ้เพื่อน เฮ้ยกูส่งติดตัวเลยเฮีย
เยี่ยช้ากูเยี่ยวตัวช้าจังวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอามไปไหนเหี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องมากูไป
เออ
คืนได้คืนได้
ไหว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 
ชิวชิวกูได้กูได้กูได้ไอ้เหี้ย
เต้ย
ลำหน้า
ไอ้เหี้ย
ควายเอ้ยล้ำหน้าไอ้เหี้ย
ล้ำเหรอ
ออกไป
โวยกว่ากว่ากูจะได้แตกกู
ไม่ล้ำไม่ล้
มีสปีดความเร็วในการออกมาตัด
ก็ล้ำ
ลำเพื่อน
บอลครับบวกกับความกล้าหาญในการทะยานตัวเข้า
ำอ้าว
เฮ้ย
ตะปบ
เอ้ยมึงส่งอะไรเนี่ย
ไอ้กูไปไหนวะ
สอง
เปิดแล้ว
ไอ้แม่ง
โอ้ยเต็มมือเต็มมือ
เฮ้ยชิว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 
ไอ้
ชิวชิว
ส่วนเร็วส่วนเร็วส่วนเร็ว
วิ่งแล้ว
บน
เยี่ยม
เวทอาร์มแล้วเวทอาร์มแล้วหนึ่งสองโอ้โทษเลย
โอ้โห
เชี่ย
สวยสวยมาฝากกูฝากกู
มาเทอุส
เฮียส่งยากไปวะ
ฝากกู ฝากกูฝากกู
ปากแดงลำบากใจแล้วเนี่ย
ตรงกลาง
ยูเซบิโอ
ให้กูให้กูให้กู
ซีดาน
เฮ้ยกูเบ้ากูโทษ
เอ้ย
โอ้ย
มึงรีบยิงอ่ะรีบ
เหี้ยกูไม่เหนียวนะใครวะเอซันล่ะ
งัดสนุกกลับมาให้เห็นกันอีกครั้งแล้วครับเกมนี้สำหรับ
เออ
เหนียวจริงเหนียวจริงกูนะส่งไหวด้วยส่งบอลไหวด้วย
เอเดสัน
ฟังกูฟังกูฟังกู
อัพสวย
ไอ้เหี้ยทำไมกูไป
อามวิ่งแล้วไอ้เหี้ยอาม
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เดินเลย
ไอ้อามไอ้เหี้ยไอ้อาม
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองก่อนอาร์ม
ไอ้อาม
ไป
หนึ่งสองก่อน
สวยสวย
อาจารย์อาจารย์
เอาเจ็บเลยเฮีย
เพื่อน
ไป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  สวย
โอ้หลุดลอยเฮีย
สวยเคนเคน
เข็นหมวย
โอ้ยเหี้ยโดนดึง
กูยิงแม่งเลยเฮีย
เฮ้ย
อาร์มส่งมาลงมา
เต้ยมา
เฮียเดบอยเจ็บ
สวย ไปเต้ย
เฮีย
วอลเกอร์ว่าเฮียเดบอย
เฮ้ยเหี้ยแล้ว
เฮ้ย
เห็นพี่บูมเบ้าเห็นพี่บูมเบ้าเห็นพี่
เยี่ยมเร็วจังวะ
เฮียเลยเหรอวะ
บูมเบ้า โอ้ยควายเอ้ยเหี้ยยังควายอ่ะ
โอ้
หวยตัวอย่างนี้ไอ้เหี้ยละเปล่า
ตัวอย่างงี้เหี้ยอะไรมึงกดผ่านกันมึงก็ไปข้างหน้าสิเหี้ยมึงกดเอสก็พอแล้วเมื่อกี้
สวยอาม
สวยวิ่งไป
กดเอสก็โดนดิ
แม็กแม็กวิ่ง
ไม่เข้า
ไม่โยนไอ้ตัวมันหลุดมาแล้ว
แม็กแม็กเร็วแม็ก เฮ้ย
เฮ้ยกูกดกู
เหี้ยอามมืดได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้
ฝากฝาก
ไอ้เหี้ยกูกด
แม็กวิ่งทะลุเสา
กลางได้
ตีโคตรเจื้อ
สองเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะใครใครโยนใครโยนใครโยน
ไควอลเกอร์
เหรอเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อ
เยี่ยมหรือดีมันช้าจังวะ
กุนโดกัน
ก็ได้พ่อ
โอ้ยเต้ย
ย้ายแล้ว
เพื่อน
โรดรี
ไม่เหลือแล้วดิก็เมื่อวาน
สวย
เฮ้ยเฮ้ยกูกูส่งทำไมวะ
ใช้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ก็
ไอ้
เฮ้ย
ซีฟู้ดเมื่อวานไงพ่อ
กูจะยิงกูจะยิงเมื่อกี้
ส่งอะไรให้จริง
วิ่งมาหน่อยวิ่งมาหน่อยวิ่งมาหน่อยตัวบนไอ้เต้ยมึงคุมตัวบนสิ
แทงดิแทงดิ
กลุ่มดำนี้ตัวบน
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
อ่า
แมบ
เพื่อนสวย
แทงแทง
วันทูวันทู
โคตรวุ่นวาย
อ้ำ
เมสซี่
เหี้ยอามไม่จับบอลแรกไม่ดีตลอดเลยสัส
เฮ้ย
หมดเลย
เป็นการ
อย่าส่งเลยเพื่อน
เลี้ยงผ่านซนฮึงมิน
เฮ้ย
สวยจัด
ทำไมมันไม่ทำไมมันไม่ปั่นวะเพื่อนกูกดผิดป่ะวะ กูกูจะปั่นไอ้เหี้ย
ไอ้ยังกูจับลั่นจังวะ
มันเป็นเพราะอะไรวะ
จับบอลลั่นทุกลูกเลยไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าปุ่มมันตั้งอะไรปะ
เอ้ยไอ้เหี้ยอาร์มมึง
มา
มันเป็น
ทำอะไรเนี่ย
มามา
ไออาร์มมึงทำอะไรเนี่ย
มาเด้
โอ้ยทำไม
เก็บ
หมดเหรอ
เก็บบอลเก็บบอลมาเด้ไอ้เต้ยแม่งเฮียทำควยไม่ได้กูมาสองคนเมีย
เออไอ้เฮียงั้นก็เล่นไป
เป็นประตูที่ได้มาจากการที่ต้องเล่นกันแบบร่วมใจกันเป็นทีม
ไอ้เฮียงั้นเล่นไปแล้วงั้นอ่ะอยู่หลัง
แล้วก็ต้องอยู่ภายใต้
เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่
ก็ได้
เอ้ยเราค่อยๆเคาะเราค่อยๆเคาะเพื่อน
เอาใหม่เอาใหม่
ในการโต้กลับ
ใจเย็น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 ชิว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 
เดี๋ยวมึงคุมหลังไปกูดูให้ข้างหน้า
รูเบนดิอาส
อย่าใครอย่าไปแกล้งตัวกันข้างหลังอะ
โอ้ยเหี้ยกูชนเหี้ย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โรดรี
ไอ้
หวยดู
ไอ้แม็ก
ส่งบอลเหี้ยเลย
แม็กกี้อะไร
ไอ้เต้ย
จริงปะ
มึง
เอ้ยกู
ตามไม่เลย
เข้าดิมึงเข้าดิ
กูอยู่กูอยู่โอ
เฮ้ย้ มาจะยิง
เปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัวก่อนไอ้
ไอ้
ก็ดูมันยิงอย่างนั้นอะให้กูทำไงดูมัน
เหี้ย
ไม่มึงมึงล็อกข้างมันก็ได้เฮีย
ยิงดิ ล็อกเฮียล็อก
ยิงไม่ได้ อย่างน้อยมึงก็ได้ลองมึงติดเกมมันก็ได้มุมไอ้สัส
ล็อก เว้ยจะภาพล็อก
มึงใจเย็นเต้ยมึงใจเย็นมึงฟังกูฟังกู
ล็อกล็อก ล็อกกันไปก็ให้โดนจิ้มอะอย่างโง่ดิอย่างโง่ไอ้เหี้ยอย่างโง่
โดนตากูโดนตากู โดนตากู
เฮ้ยอะไรลูกากูอะไร
ลูกากูอะไรวะ
อย่างโง่กัดอย่างโง่
ไปไปกลับไปคุมหลังมึงเลยไป
อย่าไปใกล้เพื่อน
ไอ้แม็กไอ้แม็กยาวๆไอ้แม็กยาวๆแม็ก
นี่กูชอบไอ้เหี้ยโยนโคตรดีอะอาม
สวย ไอ้เหี้ยอามเอ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
ไอ้อามมึงไม่เห็นจริงวะ
ไอ้เหี้ยอามมึงทำอะไรแล้วเนี่ยไอ้สัส
หวย
โรนัลโด
คุย
กูพลิกกูพลิกกูพลิกอยู่กูพลิกอยู่กูพลิกอยู่กูแข่งอยู่ไปฝากคนหนึ่งกลางล่าง
สวยได้แล้ว
โอ้โดนโดนแท็ก
สวย
สวยมาก
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนกู
ตาย
สวย
ไอ้เหี้ยอามต้องได้นะไอ้อามไอ้อาม
ดึงเสื้อทับขาด
ไอ้เหี้ยช้าจังวะ
ไอ้อามไอ้ สัตว์เอ้ยยังอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น
สวยสวย
ไม่เป็นไร
ใจเย็น
โอเค
ไม่เป็นไรเฮ้ยแก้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 เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา
อยู่อยู่กับโค้ชแบบนี้กูขอย้ายทีมดีกว่าชิบหายเถอะ
เฮ้ยมึงเงียบเงียบต้อยมึงฟังกูเมื่อกี้เจริญแล้ว
เฮ้ย เตะทางนะเว้ย
เหี้ยอะไรวะไอ้สัส
กูกูดูทรงเจริญกว่าถ้ากูอยู่กับพี่จิมอะ